สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับอิงนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็ มาอยู่กันในเกม Avatar World เหมือนเดิมไม่ได้ลงคลิปมาหกวันเลย แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็คือ หลายคนอาจจะสงสัยเสื้อผ้าบางส่วนหายไปไหน เพราะเราเอากลับไปที่บ้านเราจะพามาดูร้านกันก่อนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาอัปเดตตัวร้านด้วย เราไม่อยากให้ทุกคนสนใจเสื้อ ก็เลยไม่เอาเสื้อออกให้หมดนะคะ หลายคนก็บอกว่าอ้าแล้วนี่มันคืออะไรมันก็เสื้อนี่ ก็จริงอยู่ที่มันเป็นเสื้อนะคะ ทุกคนแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยค่ะ ทุกคนที่สำคัญมากๆนะคะ คือเราเอาเฉพาะเสื้อที่มันไม่ซ้ำกันนะคะ ส่วนบล็อกอ c เซสซอรี่หมวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้เอาไปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านนะคะ คุณบาร์บี้คนสวยของเรายังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน เอะแล้วในอนาคตเนี่ยคุณบาร์บี้จะหายตัวไป หรือจะเปลี่ยนทรงผมหรือจะเปลี่ยนคนหรือจะอะไรยังไงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ค่ะทุกคนก็จะมีเป็นพวกลักก้ามีหุ่นใส่ผ้านะคะ สามารถเอาเสื้อไปให้น้องหุ่นใส่ได้แบบนี้เลยค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่มีกระเป๋าให้เขาด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับภายในตัวร้านนะคะ แต่เรายังจะไม่พาทุกคนไปดูเสื้อนะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนน่ะ มาดู เอ่อ เออจริงสิวันนี้เนี่ยเราได้ข่าวมาว่า เครื่องบินของเราสามารถไปเที่ยวเกาะอื่นได้ แล้วก็ขึ้นเครื่องบินได้แล้วนะคะทุกคน เออ แต่ว่าเราจะเอาไว้ท้ายคลิป เป็นไฮไลท์ท้ายคลิปนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเสื้อกันก่อนนะ เสื้อร้านน้องหมีเนี่ย ภายในร้านอ่ะ ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าเสื้อไม่เป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นเสื้อที่อัปเดตเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะ มามา นี่เลยค่ะทุกคนสวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือเก็บเอาไว้ในชั้นลับนะคะ ห้องเก็บของนะ ดูดิ อันนี้คือได้มาเยอะมากนะคะ เรียงกันได้สี่แถวเลยนะคะ ก็มีหลากหลายอันเลยนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนดูสิคะ มีทั้งกระโปรง อันนี้เป็นเสื้อจากร้านน้องหมีนะคะ น่ารักมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ หรือว่าของต่างๆนานานั่นเองนะคะนี่ชุดคอสเพลย์ก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่เบาเลยนะคะ เกมนี้เขาสร้างออกมาเนี่ยได้น่ารักถูกใจหลายๆคนเลยละค่ะพอเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบเกมนี้อยู่เป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะเกมเนี้ยนะมันสนุกแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าตกแต่งเยอะมากๆเลยนะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวเรื่องเสื้อเราพักไว้ก่อน ต่อมาเราไปดูเครื่องบินกันเลยดีกว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยเรามาที่สถานีก่อนนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ มันไปได้แค่ชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ ตอนนี้สามารถไปได้ที่ ไปถึงชั้นสี่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอเสก ตัวออกมาก่อนนะคะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ซึ่งการที่เราจะขึ้นเครื่องบินนะคะ เราต้องไปที่ชั้นสามค่ะ ชั้นสี่เอาไว้เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้าละกันนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงสำหรับอัปเดตครั้งนี้ โอเคค่ะ อุ๊ย คนนี้สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ดูแบบเป็นฝรั่งมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เดินไปได้เลยนะคะ เดินไปให้สุดได้เลยค่ะ นี่ทุกคนมาแล้วพนักงานชุดสวยมากสายการบินสีม่วงนะคะ เดินเข้าไปในโรงที่เป็นเลขหนึ่งได้เลยค่ะ เป็นทางเข้าเครื่องบินนั่นเองนะคะ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีการติดบั๊กนิดหน่อยนะคะ
ก็แค่ความเสมอภาค จะทำให้คุณเห็นว่า
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาใหม่เริ่มใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เราบั๊กไปติดเสาค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบ สุดๆไปเลยนะคะทุกคน เสกตัวเราออกมาใหม่ก่อนนะคะทุกคน เราต้องเล็งดีๆนะคะ ต้องจับตัวของตัวละครเราด้วยนะ ไม่งั้นอ่ะมันอาจจะเกิดอาการเอียงได้นะคะทุกคน โอเคเราไปใหม่ก่อนนะคะทุกคน ทำไมภาพมันเวียนหัวเวียนหัว ไปที่ลิฟต์นะคะ ชั้นสามค่ะทรี โอเคค่ะทุกคน รอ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 ก่อนนะคะ คือมันมีการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากนะ ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของ Avatar World เลยล่ะค่ะ ชึ่งจากนั้นเราก็เข้าไปเลยนะคะ มาดูกันว่าจะติดอีกไหมนะคะโอเคค่ะ ไม่ติดแล้วหุยพนักงานคือสวยมากๆเลยนะคะ เราก็นั่งได้เลยนะคะ เราสามารถปรับนอนได้ด้วยนะคะ ปรับนอนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เออสบายเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่หน้าต่างเปิดปิดได้ด้วยนะคะ อย่างจีอย่างแจ๋วเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไป เราจะมาบินกันแล้วนะคะ เฮ้ย ภายในเครื่องบินเขามีพวกขนม มีห้องน้ำ มีอะไรอะไรให้เราด้วยกัน ซึ่งมันสวยมากๆเลยอ่ะทุกคนเออดูดิ สวยมากๆเลยค่ะ วิธีการปิดนะคะ กดไปที่ตัวนิ้วค่ะ หรือทุกคนจะกดไปที่บินเลยก็ได้นะคะ โอ้โหทุกคน
เกิดปรากฏการณ์
มันมีที่เก็บด้วย
ปรากฏตัวพร้อมกันประตูสวรรค์
อย่างดีอะทุกคน
แห่งความสำเร็จเต็ม
ดีมากเลยอะ แล้วพอมันเป็นสีแดงนะคะ ก็กดได้เลย เป็นการลงจอดนั่นเองนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบน้องตัวละครสุดน่ารักของเรากลับได้เลยค่ะ เราก็มาถึงสถานีอีกสถานีหนึ่งที่อยู่บนเกาะทะเลใหม่นะคะ มากเลยอะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตบินไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ก็จะเป็นรอบๆของน้องนะคะ ส่วนไปเกาะนะคะ ทุกคนเห็นลูกศรสีม่วงที่กดออกไหมให้กดไปตรงนั้นเลยค่ะ จะเป็นการออกจากสนามนี่ มันสวยมากอ่ะ มีเกาะอื่นๆด้วยแต่ว่ายังไม่สามารถไป ได้นั่นเองทุกคนดูเลยค่ะ ตอนกลางคืนก็สวยนะคะ เลื่อนพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็ได้นะคะทุกคนดู โคตรน่ารักเลย อ่า สถานีเล็กๆสีม่วงนี้คือสถานีที่เราออกมานะคะ ตรงนี้เขามีบ่อน้ำ มีรถอะไรด้วยรู้สึกว่าบ่อน้ำเนี่ย มันสามารถเอาไปทำเป็นสระน้ำได้นะ อาจจะเป็นรีสอร์ทก็ได้ เพราะว่าทุกคน ที่นี่มันคือแหล่งทะเลสวยมาก เขาอาจจะทำเป็นรีสอร์ทใกล้ชิดทะเลก็ได้เนาะ เอ๊ะทุกคน นี่มันถ้ำอะไรกันน่ะ เนี่ยทุกคน แล้วเห็นว่ารถสีฟ้ากำลังเข้าไปในถ้ำนั้นด้วยนะ ถ้ำนั้นปริศนามากเลยอะเราไม่สามารถเข้าได้ อุ้ยมีน้ำตกด้วยเหรอน่ารักอะ ตรงนี้ดูเหมือนจะมีร้านค้าต่างๆ แต่ยังอัปเดตไม่เสร็จสมบูรณ์ยังไม่สามารถเข้าได้ แต่ตรงใช่ค่ะ ตรงนี้สามารถเข้าได้แล้วค่ะทุกคน โอเคเราเข้าไปรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ รีวิวแบบเร็วๆเลยค่ะ สุดที่ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็เสกน้อง น้องตัวละครของเรามาได้เลยนะคะ เลือกเอานะคะ อยากได้ตัวไหน ก็เสกตัวนั้นมานะคะ โอเค ก็คืออันนี้นะคะ มีที่ล้างตัวให้นะคะ เสียงโคตรดี เม็ดน้ำโคตรสวย นี่เป็นที่นั่งชิลๆนะคะ มีท่าให้เลือกหลายท่าในการนั่งเลย ถือว่าดีเลย โอ้ นอนได้ด้วย จะนั่งจะนอนดีหมดนะคะ มีน้ำมะพร้าว มีน้ำเปล่า มีเปลซะอีก โอ้โห ดีเกิน มีวิทยุด้วยนะคะ เสียงคือแบบ เหมาะกับทะเลมากค่ะ อันนี้ จะเป็น ภูเขาทรายอะไรสักอย่าง โอเค ก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นพนักงานมีนักว่ายน้ำอันนี้มีอะไรคะอู้อันนี้มีของกินน่ารักมากเลยอะค่ะ ขอขนมข้าวโพดสักชิ้นหนึ่งนะคะ อร่อยมากหม่ำเร็วเกิน อ๋อ เรายังไม่ได้หม่ำค่ะ โอ้โห กลายเป็นไอติมเลยนะคะ ดีมาก อุ้ยสับปะรดเม็ดใหญ่อะไรเนี่ย โอเค เราไปนอนเล่นริมน้ำกันดีกว่านะคะ เอ้ยทุกคนดูดิ น่ารักเกินไปไหมอ่ะ คือเขาทำสวยเกินไปปะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลานขายของ อันนี้ก็เป็นลานนั่งชิลนะคะ มีเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะคะ ลองขึ้นไปสักลำดู ไปค่ะ มันขี่เองไปไม่ได้นะคะ เราต้องเลื่อนค่ะ ฟิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยนะ ว่าไม่ได้นะ เรืออะไรอะทุกคนน่าสนใจ อันนี้มันคืออะไรอะ เฮ้ยเราลองเล่นดูไหมคะ อุ้ย ฟิวอะไรเนี่ย หน้าตาดูไม่สดชื่นแล้วนะคะเนี่ย โอเคก็ ต่อมาวิธีกลับนะคะ ให้เราออกมาจากเกาะ ตรงนั้นก่อนแล้วก็เข้ามาที่เครื่องบินนะคะ เครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบินของเรานะคะ ลากน้องตัวละครสุดสวยของเรามานะคะ ทุกคนลากไปเลยค่ะ ลากไปเลยค่ะ ลากไปเลย ลากมาตรงนี้นะคะ เขาก็จะดูด เรากลับไปอย่างง่ายดายคือก่อนหน้านี้คือมันดูดกลับไม่ได้เลยนะคะ เราก็ต้องวางดีๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราสามารถไปนั่งที่เดิมได้นะคะ แต่ว่า เราจะมานั่งตรงนี้นะคะ ใครที่จะกลับเนี่ยให้มาฝั่งนี้นะคะ กดนิ้วปิดนะคะ แล้วก็กด บินได้เลยค่ะ รอให้น้องมีตัวอักษรสีแดงก่อนนะคะ สีแดงแล้วก็ลงจอดได้เลยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินออกแบบชิวๆจากสนามบินได้เลยค่ะทุกคน เป็นไงง่ายได้ไหมคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะเป็นงานอัปเดตที่ดีเลยทีเดียวเชียวนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ